สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ K Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆเองนะคะ วันนี้พี่ฟออยากจะมาแชร์ว่าสิ่งของที่พี่ฟอชอบ พี่ฟอขอเลือกมา ห้า อย่าง พี่ฟอก็ขอเลือกเป็น ห้า ไอเทมนะคะ ที่ใช้ดูแลเฉพาะจุด
เฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ
และจะบอกว่าสิ่งที่เอามาแชร์ในวันนี้เป็นสิ่งที่แบบอินแล้วก็ชอบจริงๆนะคะ เริ่มต้นเลยหลายคนนะคะชอบมาถามพี่ฟอว่าพี่ฟอพี่ฟอยืดผม พี่ฟอทำสีผม ไหนจะยืดแอร์เขาเรียกนะ รีดผมม้วนผมเนี่ยผมต้องเยินบอกเลยว่าเยินค่ะ แต่พี่ฟอเนี่ยจะมีตัวช่วยดีๆ อยู่ตัวหนึ่งแล้วพี่ฟอเนี่ยก็เคยแบบทั้งตอบในคอมเมนต์แบบในช่องทั้ง Facebook หรือแม้กระทั่งใน Instagram ถ้าใครตามพี่ฟอมานานนะ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์หมักผม ชื่อว่า Shiseido Professional ตัวนี้นะสำหรับแบบคนที่แบบผมเสียมากๆ จริงๆ พี่ฟอไม่แน่ใจไอ้รุ่นเนี้ยเขาจะมีขายในร้านทำผม แต่เขาจะมีเป็นพวก แชมพู conditioner ใช่ป่ะแต่ตัวครีมหมักผมเนี่ยพี่ฟอไม่เคยเจอนะคะ จริงๆอ่ะเขาจะมาคู่กันแบบนี้เขาจะใส่ถุงมาแบบนี้เขาจะอยู่ในปริมาณ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะเขาจะมากับขวดเปล่าหรือเหมือนเวลาที่เราใช้เราก็แค่เท มันดียังไงพี่ฟอจะบอกว่า มันเอาผมพี่ฟออยู่คือเวลาที่ผมเราแบบมันแห้งกรอบมากอันนี้พี่ฟอแบบพูดตรงๆนะแบบเวลาเราทำเคมียิ่งเวลาไปยืดผมอ่ะผมมันจะเสียแบบนานมากมันจะแบบมันเหมือนจะสวยนะแต่ถ้าเวลาจับอ่ะมันมันมีความแบบแห้งกร้าแบบ
แห้งกร้าแบบ
พี่ฟออธิบายไม่ถูกแล้วก็ไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่แบบจะเอาผมพี่ฟออยู่เลยนะคะอันนี้ไม่นับพวกแชมพูครีมนวดนะเพราะว่าบางทีแชมพูครีมนวดพี่ฟอจะใช้แบบธรรมดาแต่พี่ฟอต้องเติมให้รางวัลกับผมนะคะพี่ฟอชอบอันนี้ มันใช้ดีมากมันใช้ดีมากว่าพี่ฟอเคยไปถามละกันถามที่ร้านทำผมนะคะเขาบอกว่าทำตัวนี้เป็นทรีทเมนต์ตัวหนึ่งเนี่ยตกครั้งละประมาณพันกว่าบาทเลยอะแต่พี่ฟอซื้ออันเนี้ยที่ร้านปากซอยอุดมสุขนะคะเพราะว่าเป็นปากซอยหน้าคอนโด
ร้านเนี้ยถูกที่สุดแหละเขาจะแบบขายส่งเฮ้ยมันเอาผมพี่ฟออยู่ คือผมจากที่เสียมากๆมันมันไม่ได้สวยอะไรนะแต่หมายความว่า มันนิ่มแล้วมันทำให้ดูมีชีวิตชีวา
และชิ้นที่สองที่พี่ฟอใช้ดูแลเฉพาะจุดนี่เลยค่ะริมฝีปากจะเถียงว่าอืม ริมฝีปากเนี่ยสำคัญชะไหนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทรนด์ในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนเนี่ยแบบโอ้ต้องอินกับพวกลิปจิ้มจุ่มแบบเฮ้ยแบบไคลี่นู่นนี่นั่นลิป matte อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะบอกว่าพวกลิป matte อะโหบางแบรนด์อะโหจะแห้งเลยค่ะ
โหจะแห้งเลยค่ะ
แล้วแบบถ้าปากเป็นขุยอะแล้วมาทาเฮ้ยพี่ฟอบอกเลยนะว่าไม่รอดแบบพินาศพินาศอย่างแรงเลยนะคะจากประสบการณ์จริงพี่ฟอเลยแบบค่อนข้างจะแบบเฮ้ยไม่ได้นะปากแห้งไม่ได้พี่ฟอเนี่ยอินกับวาสลีนมากเพราะอะไรรู้ป่ะก่อนหน้านี้พี่ฟอเคยใช้วาสลีนตอนที่อยู่ต่างประเทศอะใช้แบบแต่ตอนนั้นซื้อที่เมืองนอกมันถูกมากแบบว่าเป็นแบบไซส์ใหญ่ๆกระปุกใหญ่ๆราคาน่ารักสุดๆเลยนะคะแต่ถ้าใช้อันนั้นแล้วพกไปไหนมาไหนเนี่ยพี่ฟอเกรงว่ามันจะเปลืองเนื้อที่กระเป๋านะคะแต่ในณตอนนี้พี่ฟอก็ย้อนกลับมาสู่โหมดเดิมพี่ฟอย้อนกลับมาใช้วาสลีนเหมือนเดิมเลยเพราะว่าตอนนี้วาสลีนที่เมืองไทยเนี่ยเขาทำไซส์เล็กมาคือ เป็นไซส์ที่แบบสามารถแบบพกพาแบบไว้ในกระเป๋าสะพายได้นะคะ เอาไว้ที่ออฟฟิศได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีทั้งหมด สาม สูตรแน่นอนค่ะ พี่ฟอร์ชอบสูตรนี้มากสูตร original นะคะเดิมๆ และสูตรที่ สอง ก็จะเป็น cocoa butter และก็เป็นอันสีชมพูนะคะ rosy พี่ฟอร์จะบอกสีเนี้ยคนฮิตใช้กันมาก เวลาที่พี่ฟอร์นะคะ swatch ลิปสติกอะหลายคนเห็นในรูปภาพใช่ปะเฮ้ยพี่สีนี้สวยสีนั้นสวยอยากให้มาดูภาพเบื้องหลังจริงๆค่ะว่ามันเย็นมากกว่าจะเช็ดออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางแบรนด์ที่แบบว่าเคลมว่าติดทนนานมาก ถูเข้าไปเถอะ ถูเข้าไปเถอะ แล้วบางยี่ห้อนะ เหมือนแบบเป็นสีย้อมผ้า อันนี้คือพี่ฟอแค่สมมุตินะ โอ้โหเช็ดแล้วแบบยังไม่ออกยังไม่หลุดอะแบบต้องแช่ แล้วเวลาที่สำลีกับลิปรีมูเวอร์เช็ดอะมันมีการถูไถพี่ฟอมีอยู่ครั้งหนึ่งปากเบิร์นไปวันหนึ่งอะพี่ฟอก็จะได้เจ้าเนี่ยวาสลีนอะเอามาทาทาทาเพราะว่าวาสลีนอะเขาจะเติมความชุ่มชื่นให้กับริมฝีปาก และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ คุณสมบัติของเจ้าวาสลีนน่ะพี่ฟอเอาไปทาส้นเท้า คืออย่างวันไหนที่พี่ฟอแบบขยันแบบวันไหนฟิตอะไรเงี้ยก่อนนอนแบบเออก็เอาวาสลีนมาทาตรงส้นเท้านิดนึงเพราะว่าส้นเท้าพี่ฟอแห้งเกิดจากว่าตอนแรกอะที่อยู่คอนโด ชอบขี้เกียจใส่รองเท้าใส่ในบ้านพอไม่ใส่รองเท้าในบ้านพื้นลามิเนตอะพี่ฟอร์ดเดินแล้วรู้สึกว่ามันแห้งแล้วมันเหมือนแบบมันเป็นเส้น แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับแตกนะ แล้วพี่ฟอร์ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว อย่างบางวันเราฟิตอะใส่ถุงเท้าแล้วก็ทาเจ้าวาสลีนอันเนี้ยแล้วก็ให้มันขังขังขังไว้ พอตอนเช้าตื่นขึ้นมาเออรู้สึกว่า เนื้อบริเวณนั้นอะมันดูชุ่มชื่นแล้วมันดู soft ลงนะคะ และเจ้าวาสลีนเนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายมากท็อปนะคะแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ บูธวสันและไอเทมชิ้นที่ สาม นี่เลยค่ะ นี่ Vichy Aquaria Thermal Night Spa กลัวออกเสียงผิด รู้ป่ะทำไมถึงชอบ คือพี่ฟอต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆอะพี่ฟอเข้าใจผิดเพราะว่าพี่ฟอทานยาสิวใช่ป่ะ ตอนนี้ก็ลดปริมาณแล้ว พี่ฟอเอ๊ะทำไมผิวพี่ฟอดูแห้งๆ เพราะเวลาลงรองรองพื้นเนื้อ matte เดี๋ยวนี้แบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนเดิม คุณหมอบอกจริงๆน้องอ่ะไม่ได้ผิวแห้งแต่น้องอ่ะผิวผสมแต่เหมือนกับว่าพี่ฟอทานยาอยู่ไงเขาบอกว่าเคยสังเกตไหมถ้าสาวๆคนไหนที่แบบหน้ามันมากหรือผิวผสมเนี่ยแล้วเวลาที่แบบหลังล้างหน้าหน้าก็รู้สึกแห้งตึงเอ๊ะก็ยังสับสนนั่นหมายความว่าผิวเนี่ยขาดน้ำเจ้าตัวเนี้ยพี่ฟอใช้แบบเรารู้สึกว่าตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาเออมันมีความชุ่มชื่นอ่ะพี่ฟออธิบายไม่ถูกจริงๆเขาบอกว่าให้ใช้เจ้าตัวนี้นะคะแบบทาทุกวันแต่ในฉลากข้างกล่องเขาเขียนเลยว่าเป็น overnight คือเราสามารถใช้สัปดาห์ละสองครั้งพี่ฟอใช้สัปดาห์ละสองครั้งแล้วพอแบบหนาๆเลยนะแล้วตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมาเพราะเป็นคนนอนห้องแอร์ใช่ป่ะ เฮ้ยมันมันลื่นอ่ะมันลื่นปื๊ดอ่ะอธิบายไม่ถูกพี่ฟอบอกเฮ้ยเฮ้ยมันดีจริงๆว่ะรู้สึกว่ามันคุ้มมากแล้วก็ไซส์เขาก็แบบค่อนข้างที่จะแบบใหญ่สุดๆเลยค่ะและไอเทมชิ้นที่สี่ที่อยากจะนำมาพูดถึงนะคะตัวเนี้ยไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเพิ่งรีวิวไปแต่อันเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวและขวดเนี้ยเป็นขวดที่สองที่ใช้ คือบอกตรงๆอันนี้ไปแอบไปซื้อเองนะไม่ใช่ว่าทางแบรนด์ส่งให้เพราะว่าทางแบรนด์ส่งมาให้เนี่ยหมดไปแล้วคือพี่ฟอร์บอกก่อนเลยว่าหลังๆมาในเวลาอะไรที่ใช้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บนใบหน้าเดี๋ยวนี้ไม่งกละค่ะคือแบบจัดเต็มเลยรู้สึกว่ามันจะได้แบบครอบคลุมทั้งใบหน้า
ครอบคลุมทั้งใบหน้า
ตัวนี้จะเป็น Physio Gel Daily Defense นะคะตัวนี้เป็น Night Cream และพี่ฟอร์จะบอกว่าพอหลังจากที่ใช้แบบมาอย่างต่อเนื่องใช่ป่ะเออรู้สึกผิวของพี่ฟอร์ค่อยๆแข็งแรงขึ้นแต่พี่ฟอร์จะใช้ตัวเซรั่มนะคะก่อนแล้วก็ค่อยใช้ตัวนี้เป็น step ที่สองคือตอนแรกยังไม่ใช้เซรั่มเหมือนกับต้องการทำให้ผิวมันปรับตัวก่อนพอมันเริ่มค่อยๆดีขึ้นตอนนี้อาการแพ้ไม่มีแล้วพี่ฟอร์ก็ใช้เซรั่มแล้วก็ใช้ตัว night cream แล้วก็นอนหลับปุ๋ยนะคะต่อมานะคะเป็นชิ้นที่ห้านี่เลยที่พี่ฟอร์ใช้ดูแลเฉพาะจุดนะคะหลายคนเอ้ยอะไรอ่ะอันนี้เป็นของแถมชื่อว่า Clinique Deep Comfort เป็นแบบครีมที่ทามือแล้วก็จะช่วยให้พวกจมูกเล็บข้างๆเนี่ยดูอ่อนลงพี่ฟอร์บอกว่าตั้งแต่ใช้ครีมทามือมานะถ้าพูดถึงเรื่อง texture อะชอบอันนี้มากมากแบบมากๆเลยอะแต่เขาไม่มีกลิ่นหอมเลยนะจะบอกว่าจริงๆเมื่อก่อนใช้ไซส์ใหญ่และไซส์ใหญ่เพิ่งหมดไปและเป็นคนบ้าของแถมไงเวลาไปเมลเบิร์นอะไรเงี้ยก็จะชอบถ้าเขาแถมอันนี้นะ ตุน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 หาเรื่องซื้อจะตุนตุนเพราะว่าเราอะต้องมีพกติดไว้ในกระเป๋าสะพายตัวนี้ดียังไงพี่ฟอร์จะบอกว่า moisture ตึบใช้แล้วมือไม่เหี่ยวเพราะพี่ฟอร์เป็นคนทำงานบ้านเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่อยู่เมลเบิร์นเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมือมันแบบมันไม่นุ่มเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะพี่ฟอร์จะอธิบายยังไงเฮ้ยแต่บางคนแบบว่าเวลาพี่ฟอร์เคยถ่ายมือลงในแบบ Facebook ก็มีคนชมว่าพี่ฟอร์แบบนิ้วเรียวเนอะทำไมนิ้วแบบนิ้วเหมือนไม่ใช่คนทำงานนิ้วคุณนาย
เฮ้ย
ถ้ารู้จักกันจริงนะแล้วรู้แบบการใช้ชีวิตจริงนะพี่ฟอร์แม่งทำทุกอย่างเองหมดเลยถ้าไม่ทาครีมทามือนะคะป่านนี้ทำงานอย่างนี้นะบอกเลยว่ามือคงไปแล้วแบบคงเยินสุดๆแล้วอะในความคิดของพี่ฟอร์นะและนี่นะคะเป็นห้าไอเทมเด็ดที่พี่ฟอร์บอกใช้ดูแลเฉพาะจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นผมปากหน้ามือพี่ฟอร์จะบอกว่าเป็นสิ่งของที่พี่ฟอร์ใช้แล้วรู้สึกว่าอินรู้สึกว่าเออผลลัพธ์เนี่ยมันเห็นเลยแม้กระทั่งริมฝีปากนะคะปากก็ดีขึ้นผมก็ดีขึ้นแล้วก็หน้าก็มีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้พี่ฟอร์ไปก่อนละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ